ทำงาน ทำงานเกษตรกรนี่นะ
อืมเกษตรกรนี่แหละ แม่ล่ะ
เหมือนกันครับ
ทำงานด้วยกัน
ครับ บางวันแม่ก็ทำรับจ้างครับ
อืมแต่ว่าหาเงินได้สองทางอยู่ใช่ไหม ไม่เหมือนไอ้แม่น้องกัน
ครับ
ทำงานคนเดียว
ครับ
แล้วประหยัดใช้ประหยัดจ่ายไหมนี่ลูก
ครับ
คือพ่อเราเนี่ยเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วตอนนั้นพี่ฟิล์มอยู่ปีหนึ่ง เออ เราอยู่มสามแล้วมสอง
มสามครับ
มสาม แล้วทีนี้เออ แม่เราหาเงินคนเดียวรู้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เนี่ยดีมเขามีพ่อทั้งพ่อทั้งแม่หาเงินได้สองทางใช่ไหมลูกสองคนก็ได้สองคนหาเงิน ตัวเองจะต้องประหยัดก่อนดรีมไม่ใช่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ประหยัดไหมนี่
ครับ
สงสารแม่
ครับ
สงสารแม่ไม่ใช่แม่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าดรีมจะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะลูกต้องฝึกประหยัดด้วยกันเข้าใจไหม เออ ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยไม่ใช่ไม่ต้องไป อยู่กับแม่ผอเนี่ยห้ามยังห้ามรักผู้หญิงอยู่ดรีมสนใจผู้หญิงหรือยัง
สนนะครับ
โอ้ยตายแล้วสนใจรักผู้หญิงเป็นแล้ว น้องกัน
ครับ
รักผู้หญิงหรือยัง
ยังครับ
เออตรงอย่างพี่ฟิล์มอะ
ไม่รู้ครับ
รักได้ลูกแต่อย่าหลง เวลาที่หลงเข้าไปแล้วเขาไปมีคนใหม่ ก็ ท้อแท้สิ้นหวังเข้าใจไหม ก็จะเรียนหนังสือไม่ได้ดรีมก็เหมือนกัน
ครับผม
ไม่ได้ ต้องมีอาชีพที่มั่นคงก่อนมีเงินเยอะๆนี่ผู้หญิงเขาถึงจะรักมากมีเงินน้อยๆนี่ผู้หญิงเขาก็รักน้อยหมดสมัยกัดก้อนเกลือกินแล้ว ไม่มีใครเขากัดก้อนกินเกลือเข้าใจไหมลูกเขามีแต่ถ้ามีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสืออยากเป็นเหมือนพี่เกมก็ได้เป็นอยากเป็นเหมือนใครที่สอบเอ่อในสิบได้ที่เป็นเนี่ยสี่ห้าคนก็ได้เป็น เข้าใจที่แม่สอนไหมลูก
ครับ
ต้องเข้าใจ ต้องเอาใจใส่นะคะวันนี้มาบ้านแม่มานั่งชิงช้าด้วยกันสักหน่อยวันนี้แม่ให้มาขนกระสอบข้าวสารช่วยย้ายอีกแล้ว ข้าวนักฟุตบอลย้ายอีกแล้วนะคะแล้วก็เอามาสอนด้วยส่วนหนึ่งเอามาบอกกล่าวให้เข้าใจไม่ใช่จะไปรักแต่ผู้หญิงและไม่รักการเรียน ถ้าอยากจะรักผู้หญิงนี่รักผู้หญิงแค่สิบเปอร์เซ็นต์รักการเรียนสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกผู้หญิงไว้ว่า เขาจะตั้งใจเรียนเพื่อเธออันเป็นที่รัก ก็อย่างนี้ก็ได้แต่มันจะไม่ใช่อย่างนั้นสิมันจะเรียนหนังสือแค่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็รักหญิงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เจริญเติบโตช้าเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมขอบคุณครับ
ครับ